เพราะว่า หลายรูปก็เดินทางกลับต่างจังหวัดเนื่องด้วยอยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนการศึกษาก็คือหนึ่งก่อนให้เราก็ทำจิตให้เบิกบานสองเมื่อกำลังให้เราก็ทำจิตใจของเราให้ผ่องใส สามครั้นให้ไปแล้วก็ไม่เสียดายในภายหลัง สี่ปฏิคาหกผู้รักเป็นผู้ปราศจากราคะหรือปฏิบัติตนเพื่อให้ปราศจากราคะ ห้าปฏิคาหกผู้รักเป็นผู้ปราศจากโทสะหรือปฏิบัติตนเพื่อให้ปราศจากโทสะ หกปฏิคาหกผู้รักเป็นผู้ปราศจากโมหะหรือปฏิบัติตนเพื่อให้ปราศจากโมหะ ญาณสัมปทาคือทานที่ประกอบด้วยองค์หกนี้ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์ไพศาล การที่จะประมาณกำหนดหมายว่าได้บุญประมาณเท่านั้นเท่านี้ย่อมเป็นสิ่งที่ทำได้โดยยาก เพื่ออะไรพระเจ้าบัญญัติพระธรรมวินัยขึ้นมาเพื่อที่จะ ข่มบุคคลผู้เกื้อยากเพื่อความอยู่สบายแห่งภิกษุสามเณรผู้มีศีลเป็นที่รักเพื่อความเลื่อมใสแห่ง ประชุมชนที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความเลื่อมใส ยิ่งขึ้นไปแห่งคนที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความไม่เลื่อมใสของคนที่เขายังไม่เลื่อมใส แล้วก็เพื่ออนุเคราะห์ตามพระธรรมวินัยเพื่อการยอมรับว่าดีแห่งสงฆ์แห่งสังฆสุสุทายะเพื่อความยอมรับว่าดีแห่งสงฆ์ดังนั้นระเบียบวินัยพระธรรมวินัย เราก็ต้องปฏิบัติตามจะได้คอยดังนั้นเมื่อเรามีกฎระเบียบเราก็ต้องรู้จักรักษา ถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่รักษากฎระเบียบไม่ประพฤติตาม กฎระเบียบนั้นก็ ถือว่าเปล่าประโยชน์ เหมือนกับพระภิกษุสามเณรเราก็เช่นเดียวกันอาศัยพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยนั้นเปรียบเสมือนเส้นด้ายที่จะร้อยดอกไม้นานาพันธุ์เมื่อนาย สุวรรณมาลาการนายมาลาการนำดอกไม้ดอกอะไรมาจากต่างต้นต่างเองต่าง